หนึ่ง ความเป็นมา การทอผ้าถือเป็นศิลปะและหัตถกรรม หรืองานฝีมืออย่างหนึ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นกรรมวิธีการผลิตผืนผ้า โดยใช้เส้นด้ายพุ่งและเส้นด้ายยืน มาขัดประสานกันจนได้เป็นผืนผ้า สอง อุปกรณ์และวัตถุดิบ หนึ่ง กง ใช้พันเส้นด้ายเพื่อเตรียมใจด้ายสำหรับฟอกและย้อม สอง อัก ใช้พันเส้นด้ายเพื่อจัดระเบียบ สาม กระบอก ใช้สำหรับพันเส้นด้ายใช้แทนหลอดด้าย สี่ แกนกระสวย ใช้สำหรับพันด้ายพุ่งเป็นหลอดเล็กๆ ห้า ไนเป็นเครื่องมือสำหรับกรอด้ายเข้าหลอดด้าย ก่อนที่จะนำไปใส่กระสวย ต้องนำไปใช้ร่วมกับระวิง หก หลักเปีย โครงไม้สำหรับเตรียมด้ายยืน สามารถเตรียมด้ายยืนยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เจ็ด อุปกรณ์สำหรับมัดหมี่ คือ หงมัดหมี่ สาม ขั้นตอนการทอผ้า หนึ่ง สืบเส้นด้ายยืนเข้ากับแกนม้วนด้ายยืน และร้อยปลายด้ายแต่ละเส้นเข้าในตะกอ ดึงปลายเส้นด้ายยืนทั้งหมดม้วนเข้ากับแกนม้วนผ้าอีกด้านหนึ่ง ปรับความตึงหย่อนให้พอเหมาะ สอง เริ่มการทอโดยกดเครื่องแยกหมู่ตะกอ เส้นด้ายยืนชุดที่หนึ่งจะถูกแยกออกและเกิดช่องว่าง สอดกระสวยด้ายพุ่งผ่าน สลับตะกอชุดที่หนึ่ง ยกตะกอชุดที่สอง สอดกระสวยด้ายพุ่งกลับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆ สาม การกระทบฟันหวี เมื่อสอดกระสวยด้ายพุ่งกลับก็จะกระทบฟันหวี เพื่อให้ด้ายพุ่งแนบติดกัน และได้เนื้อผ้าที่แน่นหนา สี่ การเก็บหรือม้วนผ้า เมื่อทอผ้าได้พอประมาณแล้ว ก็จะม้วนเก็บในแกนม้วนผ้า โดยผ่อนแกนด้ายยืนให้คลายออกและปรับความตึงหย่อนใหม่ให้พอเหมาะ
สี่ การอนุรักษ์และรักษา หนึ่ง รักษาการทอผ้าให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จัก สอง รักษาวัฒนธรรมและความเป็นไทย